เฮ้ยทำไมอยู่ในนั้นนะ โอ้ยโดนกดเลนยับเลย อะไรของแม่มวะเอาแล้ว carry เป็นอะไรตายอ่ะ เฮ้ยเอา โอ้โหมันหลอกล่อกูไอ้แสบ มันล้อหลอกทุกคน flicker โก แต่ลวงหลอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง ตัวฉันดูฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธอแล้ว คิวเลน late game น่ากลัวนะบอกเลย อุ้ยอ้าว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 ทำทรงทำทรง อาเฉินทำทรงเกินไปโดนเข้าไปเป็นยังไงอาเฉิน อาเฉินอาเฉินโดนไปดีอาเฉินโดนไปดี รวบเลยรวบรวบ ขนาดนั้นเลยอุ้ยไม่ตุยด้วยโอ้โหจ๋าวสุดจัด จ๋าวสุดจัดจ๋าวสุดจัดเลย เอาจ่าใจเย็น อย่าโลกดีมาทำไมเนี่ย ไม่เห็นหรอว่ามีไฟช็อต ไงอย่างเงาเออมันไงเงาเกิน มันแปลกเกินมันแปลกเกินเฮ้ย อะไรเนี่ย12 นาทีอีกแล้วอะไรอะ ใจเย็นดิ ใจเย็นสกายโอ้โห รวบอะไรอะ กูทำไงวะเนี่ยต้องทำไงวะเนี่ย คลิปตัวเดียว เอาดิมึงจะกลับบ้านไหมล่ะมึงไม่กลับมึงโดนกูนะ ไม่กลับมึงโดนกู ไม่กลับมึงโดนกูนะมึงจะกลับไหมจะกลับบ้านไหมฮะกลับบ้านดิกลับไปดิเออกลับไปก่อนใจเย็น ดีมาก ว่ามีฝีมือเออเดี๋ยวว่ามีฝีมือมีของอยู่มีของอยู่ มีของเยอะมีของเยอะ กูยัดแทงหาจริงอันนี้ไฮไลท์ตึมไฮไลท์ตึม ไฮไลท์ตึม โอ้โหไฟฟ้าแสนโวลต์จบเลยดิรออะไรอะเออจบเลยไปไปจบเลย let's go เกมไปเกมมันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอก จริงแล้วนะ เออมันก็แค่นี้เองนะจริงๆอะ เฮ้ยเก็บ stack หนึ่งไฟฟ้าแสนโวลต์ว่ะเฮ้ย ที่หนึ่งไม่น่าได้ด้วยคิวเลนน่าจะได้ว่ะ ตัวนี้มีของด้วยอะ เออมันเกิดแล้วเด้ สวยสกาย ทำได้ดีทำได้ดีทำดีทำต่อไป <laughs> เอาเรื่อง
สนใจเติมสแกง ซื้อขุยและหุสแกง กดไปที่ใต้ description และคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ปิงกี้ <laughs> อยากเล่นนะสิเฮ้ยทำไมอยู่ในนั้นนะ โอ้ยโดนกดเลนยับเลย ของแม่มวะเอาแล้วแครี่เป็นอะไรตายอ่ะ เฮ้ยเอา โอ้โหมันหลอกล่อกูไอ้แสด มันล้อหลอกทุกคน flicker โยกอะโก แต่ลวงหลอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง ตัวฉันดูฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธอแล้ว คิวเล่น late game น่ากลัวนะบอกเลย อุ้ยอ้าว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 ทำทรงทำทรง อาเฉินทำทรงเกินไปโดนเข้าไปเป็นยังไงบ้างอาเฉิน อาเฉินอาเฉินโดนไปดีอาเฉินโดนไปดีบรวบเลยบรวบบรวบ ไม่อยู่ปะครับ แปลกว่ะเฮ้ยแปลกๆจริงมันมาแล้ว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  มันมาแล้วครับผมมันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับมันมาแล้วมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับเฮ้ยแปลกๆว่ะ เฮ้ย ยังอยู่นะยังอยู่ เฮ้ยเหลี่ยมเตอร์กูสกายแม่งเหลี่ยมว่ะ ขนาดนั้นเลยหุ้ยไม่ตุยด้วยโอ้โหจ๋าวสุดจัด จ๋าวสุดจัดจ๋าวสุดจัดเลยอ่ะ เอาจ่าใจเย็น อย่าโลกดิมาทำไมเนี่ย ไม่เห็นเหรอว่ามีไฟช็อต ไม่ดูระวังตัวเองเลยจ้าเป็นไงอย่างเงาเออมันไงเงาเกิน มันแปลกเกินมันแปลกเกินเฮ้ย อะไรเนี่ย12 นาทีอีกแล้วอะไรอะ ใจเย็นดิ ใจเย็นกูสกายโหรวบอะไรอะ กูทำไงวะเนี่ยต้องทำไงวะเนี่ย คลิปตัวเดียว เอาดิมึงจะกลับบ้านไหมล่ะมึงไม่กลับมึงโดนกูนะ ไม่กลับมึงโดนกู ไม่กลับมึงโดนกูนะมึงจะกลับไหมจะกลับบ้านไหมฮะกลับบ้านดิกลับไปเออกลับไปก่อนใจเย็น ดีมาก กลับดีๆไม่กลับไง ขอดูประวัติหน่อย นายคิดดีแล้วเหรอ ให้พูดอีกรอบนะไม่งั้นนายจะตกใจกับสกอร์และประวัติน่ากลัวของฉันนะ <laughs> อย่าดีกว่า อย่าพยายามเลย ดักได้นะดักได้จริงๆดักได้เลยดักได้เลยเราต้องสร้าง ความอีเหี้ยกูยัดคลิปไอสัตว์หาจริงอันนี้โอ้โห เต็มคำเลยอ่ะเมื่อกี้นี้เต็มคำ โอ้โหคำใหญ่มากเลยเมื่อกี้นี้ เต็มจนล้นออกมาเลยอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆยัดคลิปไปเต็มๆเลยอ่ะ เฮ้ยสายฟ้าแสนโวลต์มันแรงใช่ไหมล่ะ ปิกาจูน้องเพิ่ง10 ดาวเองใช่หรอไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรอกครับไม่เชื่อหรอกครับ เฮ้ยปิดได้ปิดได้โถแม่งเลย ยัดมันยัดมัน ล่อมันเลยวัยรุ่น ล่อมัน เอาบอลละโบสเฮ้ยโบสโบสใจเย็นโบส เราคุยกันได้โบสเราคุยกันได้ เฮ้ยแต่แปลกว่ะแปลกๆจริง เก็บไว้หนีแล้วเอางามจริงงามจัดทีนี้งามจริง งามจัดจริงเอาแปลกไปหมดเฮียแปลกๆไปหมดละ เอาแปลกไปหมดเลยเฮ้ยแต่เอลสูเอ้าเอลสูไปฆ่าไอ้ตัวนี้เฉยเอ้าโอปอ ดีดีดีถือว่ามีฝีมือถือว่ามีฝีมือมีของอยู่มีของอยู่ มีของเยอะมีของเยอะ กูยัดแทงหาจริงอันนี้ไฮไลท์ตึมไฮไลท์ตึม ไฮไลท์ตึม โอ้โหไฟฟ้าแสนโวลต์จบเลยดิรออะไรอ่ะจบเลยไปไปจบเลย let's go เกมมันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอก จริงๆแล้วนะ มันก็แค่นี้เองนะจริงๆอ่ะ เฮ้ยเก็บของเก็บ stack หน่อยไฟฟ้าแสนโวลต์อ่ะเฮ้ย ที่หนึ่งไม่น่าได้ด้วยคิวเลนน่าจะได้ว่ะ ทีนี้มีของด้วยอ่ะ มันเกิดแล้วเด้ สวยสกาย ทำได้ดีทำได้ดีทำดีทำต่อไป <laughs> เอาเรื่อง ชนะจนได้เนี่ยหลังจากที่เรา จริงๆเนี่ยต้องเรียกว่าดาววนนะจริงๆต้องเรียกว่าดาววนนะเพราะว่าเราก็เล่นทั้งวันนี่ก็ดาวเท่าเดิม เกมแรกชนะเกมแรกแพ้ชนะ แพ้ชนะ เล่นทำไมเนี่ยเล่นทำไมเนี่ย4 เกมวันนี้เราเล่นทำไมนะ4 เกมเนี่ยฮะ เล่นทำไมเนี่ย โอ้โทษทีครับผมเมื่อกี้นี้เคนจิเดินตบโต๊ะ ตัวที แล้วมาที่28แล้วผมอยู่ที่2 เอาเรื่องที่สองก็ดีละจริง ละออนโอ้ยคนนี้บอกแล้วว่ามีของยังไม่รับเพื่อนเนี่ยหญิงเกิน บอกแล้วมีของไงเล่นดีจัดเลยโหยแต่ผม damage เยอะสุดในทีมนะ โหต่อยเซมเบ้ว่ะชื่ออย่างคุ้นเลยเซมเบ้ไหนกัน โอ้ไม่คุ้นอะไรหรอก